เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเนี่ยนะคะอ่าน choice ก่อน แล้วจับ keyword จากใน choice ได้เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย predict stories ได้ สามารถเดาเรื่องราวได้ว่าเรื่องราวที่เรากำลังจะอ่านเนี่ย มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ห้องเรียน GAT ออนไลน์ของพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ ยังอยู่กับพี่ตวงหน้ามนคนสวยคนดีคนเดิมจ้ะน้องๆจ๋าและสำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ตวงจะชวนน้องๆมาดู reading techniques นะคะ หรือว่าเทคนิคในการทำข้อสอบ part อ่านนั่นเองจ้ะน้องๆหลายหลายคนเนี่ยอาจจะประสบปัญหาว่าแบบหุยพี่ตวงหนูว่าท่องศัพท์มาก็เยอะนะ แต่พอเอาเข้าจริงแล้วอะเวลาอ่านบทความยาวๆอะมันท้อใจมันเหมือนแบบไม่มีแรงจะก้าวเดินมันเหมือนอ่านไม่รู้เรื่องแล้วมันจับใจความสำคัญไม่ได้ หรือน้องๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่าบทความมันยาวอะแล้วมันอ่านไม่ทันนะพี่ตวงเวลาที่มีมันจำกัดเหลือเกินหนูไม่รู้จะทำยังไงให้อ่านทันนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในบทนี้นะคะ บทที่ ห้า ของเราพี่ตวงจะชวนน้องๆมาดู reading techniques ต่างๆนะคะ ที่น้องๆเนี่ยจะสามารถเลือกเทคนิคที่มันเหมาะกับตัวน้องๆเองเนาะแล้วเอาไปปรับใช้เพื่อที่จะได้ทำให้อ่านข้อสอบเนี่ยบทความในข้อสอบเนี่ยได้รู้เรื่องมากขึ้น อ่านได้เร็วมากขึ้น แล้วก็ทำได้ไวและถูกต้องมากขึ้น แปลได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราลองมาเริ่มต้นดูที่เทคนิคข้อแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับเทคนิคข้อแรกนะจ๊ะน้องๆจ๋าเขาบอกว่า เวลาที่น้องๆทำข้อสอบนะคะพี่ตวงเน้นเลยนะ ว่าไม่ว่าจะทำข้อสอบ reading ตอนไหนก็ตามเมื่อไรก็ตามนะคะ อยากให้น้องๆเริ่มต้นในการอ่านคำถามก่อน อ่านคำถามก่อนเสมอค่ะ การอ่านคำถามก่อนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะคะเขาบอกว่า predict the stories ได้นะคะ สามารถ predict predict ตัวนี้จะแปลว่าทำนายค่ะ การอ่านคำถามก่อนเนี่ยมันจะช่วยน้องๆเนี่ยสามารถทำนายได้ว่าเรื่องราวที่เรากำลังจะอ่านเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ มันจะทำให้น้องๆเนี่ยเห็นภาพได้มากขึ้น เช่นสมมุติว่าเราอ่ะยังไม่ได้เริ่มอ่านบทความเลยนะ แต่ว่าเราอ่ะมุ่งมาที่คำถามก่อน แล้วน้องๆลองเดาดูคร่าวๆ ว่าบทความที่น้องๆกำลังจะอ่านเนี่ยมันเป็นบทความเกี่ยวกับเรื่องอะไร เขาบอกว่า what is the main idea of the first paragraph นะคะ ถามว่าไอเดียสำคัญของย่อหน้าแรกคืออะไรอ่ะข้อที่หนึ่งค่ะ the words best before and expiry have the same meaning เขาบอกว่าคำว่า best before เวลาที่น้องๆกินขนมหรือว่ากินของหวานดื่มนมอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีตัวที่เขาเขียนว่า best before best before ในที่นี้ก็จะแปลว่าควรบริโภคก่อนใช่ป่ะ ควรบริโภคก่อน เช่น โยเกิร์ตถ้วยนี้เขาเขียนว่าควรบริโภคก่อนนะคะ หรืออาจจะเจอคำว่า expiry expiry ตัวนี้จะแปลว่าวันหมดอายุแอบเพราะฉะนั้นคำถามก็คือแล้วสรุปแล้วเนี่ย best before คือควรบริโภคก่อนกับ expiry date เนี่ยมันเหมือนกันเปล่า ควรบริโภคก่อนกับวันหมดอายุเนี่ยมันเหมือนกันเปล่า ถ้าใน choice ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาสรุปใจความสำคัญมาให้ว่ามันเหมือนกันค่ะ have the same meaning ตรงนี้เดี๋ยวน้องๆลองดูนะคะว่าในแต่ละ choice เนี่ยนะคะลูกมันมีคำไหนบ้างที่มันกล่าวซ้ำๆอยู่ในแต่ละ choice แล้วถ้าเราเจอคำไหนที่เขากล่าวซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยเรามั่นใจได้ทันทีเลยค่ะว่าคำนั้นจะเป็น main idea หรือเป็นเรื่องหลักที่เราจะต้องอ่านนะคะอ่ะเรามาดูต่อที่ข้อ สอง ค่ะ ข้อ สอง เขาบอกว่า consumers should not throw away good foods นะคะเขาบอกว่า consumers consumers คือใครคะลูก consumers คือผู้บริโภคนะคะ เขาบอกว่าผู้บริโภคเนี่ยนะ should not throw away ไม่ควรจะ throw away throw away ตัวนี้จะแปลว่าโยนทิ้งค่ะ ไม่ควรจะโยนอาหารที่ดีทิ้งไปนะคะ อาหารถ้ามันยังไม่เสีย อาหารมันยังดีอยู่ เราก็อย่าโยนทิ้งนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้น้องๆจ๋า เราน่าจะพอเดาได้แล้วปะคะว่าบทความที่เราจะต้องอ่านเนี่ย มันมีเรื่องของ best before expiry แล้วก็ food เพราะฉะนั้นถ้าให้พี่ตรงเดานะ พี่ตรงเดาว่าบทความที่เรากำลังจะอ่านเนี่ย มันน่าจะเป็นบทความที่เกี่ยวกับอาหารอ่ะแต่ยังไม่ชัวร์งั้นอ่าน choice ต่อไปก่อนค่ะ choice ข้อที่ สาม บอกว่า many people mistake best before dates mistake ตัวนี้ถ้าเป็น verb แปลว่าอะไรคะ mistake ตัวนี้ถ้าเป็น verb แปลว่าเข้าใจผิดค่ะ คนหลาย ๆ คนเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจคำว่า best before คือเข้าใจคำว่าควรบริโภคก่อนเนี่ยผิดนะคะ ไม่เข้าใจว่าคำนี้มันหมายความว่ายังไงนะคะ หรือข้อที่ สี่ ค่ะเขาบอกว่า thrown away foods are in fact safe to eat เขาบอกว่าอาหารที่เราโยนทิ้งกันไปเนี่ยนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะ มันอาจจะปลอดภัยก็ได้ถ้าเราจะกินค่ะ ข้อที่ ห้า เขาบอกว่า it is important to get rid of expired food regularly ค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่น้องๆ เนี่ยจะต้อง get rid of get rid of ตัวนี้แปลว่ากำจัดค่ะ น้องๆ เนี่ยควรจะต้องกำจัด expired food นะคะกำจัดอาหารที่หมดอายุอย่าง regularly regularly ตัวนี้ก็จะแปลว่าสม่ำเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆจ๋า น้องๆ เนี่ยยังไม่ได้เริ่มอ่านบทความเลยนะ พี่ตวงเนี่ยก็อ่านพร้อมกับน้องๆ เนี่ยแหละ ยังไม่ได้เริ่มอ่านบทความเลย แต่ว่าน้องๆ พอจะเดาเรื่องได้ปะว่าบทความที่เรากำลังจะอ่านเนี่ยมันจะเป็นบทความเกี่ยวกับเรื่องอะไร นี่เรายังไม่ได้เริ่มอ่านบทความเลยนะ แต่เราเห็นว่าแต่ละ choice เนี่ยมันมี keyword ซ้ำๆกันอยู่ อย่างเช่นคำว่า best before ใช่ป่ะ เช่นคำว่า expiry expire ใช่ป่ะ เนี่ยสองคำนี้มันพูดซ้ำๆนะคะ แล้วเขาก็มีการพูดถึง food ในหลายๆ choice เลยเนาะเขามีการพูดถึง food ในหลาย choice มากค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆ ยังไม่ได้เริ่มอ่าน แต่ว่าการที่น้องๆอ่าน choice ก่อนเนี่ย มันจะทำให้น้องๆ เนี่ยสามารถ predict เรื่องราวได้คร่าวๆ แล้วว่าบทความนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ถ้าพี่ตรงเดา พี่ตรงก็เดาว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหาร แล้วมันก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาพูดเรื่องวันหมดอายุ หรือว่าเอ๊ะอาหารชิ้นนี้ควรจะบริโภคก่อนเมื่อไหร่ แล้วเราอะถ้าเห็นว่ามันเกินวันหมดอายุแล้วอะแล้วเราจะต้องทิ้งมันไว้ หรือว่าทิ้งแล้วมันกินไม่ได้ หรือว่าจริงๆแล้วทิ้งแล้วมันกินได้ หลักๆแล้ว keyword ที่เราจับได้จากการอ่าน choice เนาะหนึ่งคือ best before สองคือ expiry สามคือ foods สี่คือ throw away จริงๆ แล้วหลักๆ ก็คือ สี่ คำนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆ เนี่ยนะคะอ่าน choice ก่อน แล้วจับ keyword จากใน choice ได้เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย predict stories ได้ สามารถเดาเรื่องราวได้ว่าเรื่องราวที่เรากำลังจะอ่านเนี่ย มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เพราะฉะนั้นน้องๆ เริ่มต้นด้วยการอ่านคำถามและอ่าน choice ก่อนค่ะ มันจะทำให้เป็นการปูทางให้การอ่านบทความตัวจริงของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะ และนี่ก็คือเทคนิคข้อที่หนึ่งค่ะ พี่ตวงเน้นมาให้น้องๆทำอะไรก่อนจ๊ะ แนะนำให้น้องๆนะคะ อ่านคำถามก่อนค่ะ Read the questions to predict the stories ค่ะ อ่านคำถามก่อนเพื่อที่จะเดาเรื่องราวได้นะคะ ว่าเรื่องราวที่เรากำลังจะอ่านเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรค่ะ